สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะครับ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้มาพอกันคือเก่าครับ อ่าสำหรับ วันที่ สิบสาม เดือนครับ เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องอ่า ไก่มือเข้ามาแล้วครับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เซียนขอนแก่นก็มีแนวทางของ เลขมีที่มานะครับพี่น้องเลขมีที่มานะครับของเซียนขอนแก่นนะครับเพื่อนไหนมานะครับพี่น้องเนาะเฮากับมาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง แนวทางของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขมีที่มานะครับพี่น้องเอามาเบิ่งกันครับสิเป็นจังใดครับ งวด นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะพี่น้องเด้อเฮามาฟังเฮามาฟังคำเตือนกันครับพี่น้องคำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็คงสิเข้าใจดีเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งครับยังบ่ทันเบิดครับอ่า อ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลครับยังทันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับวันนี้ก็เพิ่งจะวันที่ สิบ สามนะครับพี่น้องเพิ่งจะวันที่สิบสามนะครับอ่า ได้อีก หลายมืออยู่พี่น้องเนาะอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่น้อง อ่ะ เฮามาเบิ่งกันครับพี่น้องสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง นำเสนอโดยเซียนขอนแก่นนะครับเลขมีที่มานะครับพี่น้องครับสิเป็นจังใดนั้นเฮาก็มาเบิงมาติดตามไปน้ำกันครับพี่น้องสำหรับแนวทางเลขมีที่มานะครับ อ่ะ สำหรับ ก่อนอื่นนะครับเฮาก็มาเบิ่งสูตรชนสูตรก่อนนะพี่น้องเนาะสูตรชนสูตรของเซียนขอนแก่นนะครับสำหรับ สูตรชนสูตรนะครับพี่น้องเด้อค่ะเซียนขอนแก่นก็ใส่มาดูเลยพี่น้อง มันก็มีเข่ามีรุดคือกันครับพี่น้องครับมีเข่ามีรุดนะครับ อ่ะมาเบิ่งครับพี่น้องสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับเลขมีที่มาเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาเบิ่งกันครับก่อนอื่นนะครับมาเบิ่งสูตรชนสูตรและแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ได้แคปหน้าจอไว้ก็แคปไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับสูตรชนสูตรนะครับ อ่ะ สูตรที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เด่นห้ารองหนึ่ง สี่อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมาได้พี่น้องเด้อ เด่นห้ารองหนึ่ง สี่อยู่นอกกรอบก็มีโอกาสมานะครับ ส่วนสูตรที่สองพี่น้องโอ้ยเซียนขอนแก่นก็ลืมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่สองลืมใส่สระอูตั้งหลายครั้งแล้วพี่น้อง ที่ลงไป เอฟ ซี เบิ่งนะลืมนะพี่น้อง สูตรที่สองนะครับพี่น้อง สองอ่าสูตรที่สองหนึ่งกับสองนะครับเด้อหนึ่งกับสองสูตรที่สองส่วนสูตรที่สามนะครับสูตรสามเด้อพี่น้องเด้อหกกับเจ็ดนะครับพี่น้องหกกับเจ็ดนะครับ สูตรที่สี่นะครับห้าเก้า ศูนย์นะครับพี่น้องห้าเก้าศูนย์นะครับ อ่ะ มาเบิ่งต่อครับพี่น้องสูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับพี่น้อง ห้าเก้าศูนย์เซียนขอนแก่นฟันไปที่เก้าตัวเดียวนะครับพี่น้องเด้อฟันไปที่เก้าตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นฟันไปที่เก้าเม็ดเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะครับสำหรับสูตรชนสูตรเดี๋ยวเซียนขอนแก่น นะครับ มาเบิ่งกันมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง สำหรับสูตรชนสูตรผ่านไปนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ เฮาก็มาเบิ่ง เดี๋ยวเซียนขอนแก่นกับเอามาให้ เอฟ ซี ตั้งจ้องได้เบิ่งนะครับย้อนหลังคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าเซียนขอนแก่นสิบ่อ่านเด้อพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นสิบ่อ่านแต่ว่าเซียนขอนแก่น กะสิให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ เซียนขอนแก่นบ่อ่านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งครับที่เซียนขอนแก่นวางไปนะครับ เลขประจำเดือนเด้อพี่น้องเด้อเลขประจำเดือนแคปหน้าจอครับพี่น้องเซียนขอนแก่นวางให้วันที่สองเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเซียนขอนแก่นวางให้ไปวันที่สองเดือนสามแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับพี่น้องจุดนี้เซียนขอนแก่นเน้นเน้นไปที่สามหก สามเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับ สำหรับ เลขประจำเดือนเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สามหก สามเจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งกันต่อครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ท่านใดบ่ท่านก็อย่าลืม จิ้มตรงกลาง คลิปนะครับพี่น้องจิ้มตรงกลางคลิปแล้วก็ เพื่อที่จะหยุดคลิปแล้วก็แคปหน้าจอนะครับมาเบิ่งครับ สูตรชนสูตรเลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้องสูตรชนสูตรสูตรที่สี่กับสูตรที่ห้านะครับเซียนขอนแก่นจับชนกันนะพี่น้องเด้อสูตรที่สี่กับสูตรที่ห้านะครับเซียนขอนแก่นจับชนกันชุดที่หนึ่งนะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องเน้นไปที่เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดนะครับส่วนตัวกันก็คือห้า เก้านะครับพี่น้องเด้อเบิ่งครับพี่น้องแคปหน้าจอเอาครับแคปหน้าจอเอานะพี่น้องครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ ชุดที่สองนะครับ บนล่างนะครับสูตรชนสูตรบนล่างนะครับ หลักสิบ เซียนขอนแก่นใช้ชุดที่ ใช้สูตรที่สองนะครับพี่น้องหนึ่งกับสองนะครับ หลักหน่วยใช้สูตรที่สี่ ห้า เก้า ศูนย์นะครับ นะครับพี่น้องเบิ้งครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งอ่าสอง ห้า สอง ศูนย์นะครับพี่น้อง สอง ห้า สอง ศูนย์นะครับพี่น้องครับ แคปหน้าจอครับพี่น้องเซียนขอนแก่น แคปหน้าจอเอาไว้ครับพี่น้องครับไว้ถ้าเบิ้งพี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันต่อครับสำหรับแนวทางนะครับพี่น้อง วันที่ สิบหก เดือน สามพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเอ้ยหกสิบแปดพี่น้องเด้อสำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเลขมีที่มานะครับพี่น้อง เลขมีที่มานะครับ บนนะครับพี่น้อง อ้าวเซียนขอนแก่นลืมท่านี้อะไรครับพี่น้องรอบแป๊บหนึ่งครับ เลขมีที่มานะครับอ่ะ เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เลขที่มางวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับ เราได้เซียนขอนแก่นได้มาจากไหนมาดูนะพี่น้องเนาะ เลขมีที่มานะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งครับพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกัน งวดประจำวันที่สิบหก เดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขมีที่มานะครับพี่น้องเลขมีที่มานะครับ พี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่ครับเลขมีที่มานะครับเลขเด่นบนล่างนะครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งครับ เป็นอย่างที่เห็นว่าหมายตรงนี้ก็คือเลขมีที่มานะครับเลขเด่นบนล่างนะครับเซียนขอนแก่นเขียนตกไปนะครับอ่ะมาเบิ่งครับหลักสิบ สาม สี่ ห้าหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้านะครับพี่น้องหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้าหลักสิบ สาม สี่ ห้าเซียนขอนแก่นนะครับจับคู่นะครับพี่น้องสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับพี่น้อง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้านะครับหลักสิบเซียนขอนแก่น เน้นไปที่สามกับห้าหลักหน่วยเน้นไปที่แปดกับเก้านะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้าด้วยพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่สาม แปด สาม เก้า ห้า แปด ห้า เก้าครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ อ่าอันนี้เลขเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเพิ่นให้มานะครับพี่น้องเพิ่นก็ถือบ่อยนะครับถูกบ่อยนะครับพี่น้องเพิ่นถูกบ่อยนะครับพี่น้องเด้อเพิ่นให้มาเลขฝันนะครับ สามห้านะครับถ้าเพิ่นฝันถ้าเพิ่นให้ถูกอีกนะครับเดี๋ยวถ้ามันเข่าเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสิเบิ่งไปก่อนก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งไปก่อนนะครับก็ได้คือกันครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าเข่าในงวดหน้าเซียนขอนแก่นตามให้ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ยัง อ่าโทรมาบอกเซียนขอนแก่นเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็คือเซียนสม หมูสดนะครับเซียนสมหมูสดอ่า นะครับเอาสมหมูสดนะครับเด้อสมหมูสดครับพี่น้อง เนี่ยเพิ่นฝันได้สามหานะครับพี่น้องเด้อเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นที่ที่ตายมาบอกครับพี่น้อง สามห้านะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องหรือว่าสิเบิ่งไปก่อนก็ได้ครับพี่น้องแนมเบิ่งไปก่อนนะครับทางวันนี้ยังบ่ทันตามนะครับก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเลขฝันของ สมหมูสดนะครับพี่น้องสมหมูสดนะครับเพิ่นถือเลข บ่อยครับพี่น้อง เพิ่นโทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้ออยากแบ่งปัน เอฟ ซี ครับอ่าเพิ่นบอกว่าเป็นเลขฝันนะครับ หรือว่าสิเบิ่งไปก่อนนะครับพี่น้องเบิ่งไปก่อนก็ได้ครับพี่น้องส่วนเลขมีที่มานะครับก็ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขมีที่มานะครับพี่น้องครับแคปหน้าจอครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับแนวทางเลขมีที่มานะครับพี่น้อง แคปหน้าจอครับสำหรับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่เข้ามาแล้วก็จะเริ่มเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทางช่องนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้อง นอนหลับฝันดีสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งนะครับสุขุสุขคนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ